เมื่อวันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจัดงานแถลงข่าวเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ณ ห้องโถงชั้นหนึ่ง อาคารการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ถนนเพชรบุรีตัดใหม่กรุงเทพ โดยมีนายสุรพล เสวตเสรณี ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เป็นประธานพร้อมนางวิไลวรรณ ทวิตศรี รองผู้ว่าการด้านสินค้าและการท่องเที่ยว เป็นตัวแทนกล่าวถึงกิจกรรมส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ตามนโยบายส่งเสริมการท่องเที่ยวของรัฐบาล ประกาศให้ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เป็นปีมหัศจรรย์เมืองไทย Miracle Thailand Year เพื่อชักชวนให้นักท่องเที่ยวชาวไทยและชาวต่างชาติได้เดินทางท่องเที่ยวภายในประเทศ อีกทั้งการรวมตัวของสมาคมประชาชาติแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ หรืออาเซียนที่กำลังจะเกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จึงต้องผลักดันความร่วมมือด้านต่างๆ เพื่อให้อาเซียนเป็นจุดหมายปลายทางการท่องเที่ยวโลก การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ซึ่งเป็นหน่วยงานหลักที่มีหน้าที่ในการส่งเสริมการท่องเที่ยว จึงร่วมกับจังหวัดเชียงราย จัดกิจกรรมส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ในชื่องาน Miracle Countdown สามแผ่นดิน สองพันสิบสาม แม่สายเชียงราย ระหว่างวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถึงวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ณ บริเวณหน้าด่านพรมแดนไทยเมียนมา อำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงราย ซึ่งมีพรมแดนติดกับประเทศเพื่อนสมาชิกอาเซียน
สำหรับบรรยากาศในช่วงของปลายปีตอนนี้จำนวนนักท่องเที่ยวต่างประเทศเริ่มเข้าเป็น high season นะครับเพราะงั้นไม่ว่าจะเป็นจากพื้นที่เอเชีย แล้วก็พื้นที่จากทางยุโรปแล้วก็อเมริกาก็เริ่มมีนักท่องเที่ยวหลั่งไหลเข้ามาแล้วนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือนักท่องเที่ยวชาวไทยก็มีความคึกคักตื่นตัวพอสมควร อันนี้เนื่องจากกระแสของการที่สื่อมวลชนได้นำเสนอแหล่งท่องเที่ยวต่างๆในช่วงฤดูหนาวนะครับที่มีความน่าสนใจหรือว่าบรรยากาศที่เหมาะกับการเดินทางท่องเที่ยว อากาศหนาวๆในบริเวณอุทยานแห่งชาติต่างๆเหล่านี้ก็ทำให้เรื่องของการตื่นตัวการเตรียมการด้านเกินการท่องเที่ยวเนี่ยของคน ไทยในช่วงนี้ก็ค่อนข้างจะคึกคักนะครับทีนี้ในช่วงของปลายปีก็คงจะมีกิจกรรมหลักก็คือเรื่องของเขาดาวนะครับ ก็เนื่องจากกิจกรรมเขาดาวตอนนี้เป็นที่นิยมของแทบจะทุกจังหวัดในประเทศไทยนะครับ แล้วก็ทางททท กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาก็ได้สนับสนุนพื้นที่นะครับที่เป็นพื้นที่หลักนะครับที่จะทำเสริมให้งานต่างๆ ที่จะเป็นพื้นที่ที่มีนักท่องเที่ยวเข้าไปมากเนี่ยไม่ทั้งชาวไทยชาวต่างประเทศเนี่ยมีความสมบูรณ์แบบแล้วก็สนุกสนานมากยิ่งขึ้น ในช่วงของคืนวันที่ สามสิบเอ็ด คงจะเป็นเรื่องเขาดาว มีเรื่องของการแสดงมีการบันเทิงต่างๆ เหล่านี้ซึ่งก็เป็นการร่วมไม้ร่วมมือกันนะครับของทั้งภาคราชการแล้วก็ภาคเอกชนหน่วยงานองค์กรต่างๆ แล้วนอกจากนั้นนะอีกส่วนหนึ่งที่ทางททท.และก็กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาพยายามที่จะเสริมเข้าไปแล้วก็ ได้รับความนิยมนะครับก็คือในเรื่องของการท่องเที่ยวเชิงเสริมสิริมงคลนะครับก็คงจะเป็นเรื่องของการไหว้พระเก้าวัดซึ่งเรายังคงดำเนินการต่อเนื่องอยู่แล้วก็เพื่อความสะดวกก็จะมีอีกเส้นทางหนึ่งก็คือไหว้พระอาราม ตามเส้นทางแม่น้ำเจ้าพระยานะครับทางน้ำ
โดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยคาดว่าการจัดงาน Miracle Countdown สามแผ่นดิน สองพันสิบสาม แม่สายเชียงรายในครั้งนี้ จะเป็นกิจกรรมการท่องเที่ยวที่เชื่อมโยงนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติให้เดินทางมาท่องเที่ยวในประเทศไทยในช่วงเทศกาลปีใหม่เพิ่มขึ้น และยังเป็นการเชื่อมความสัมพันธ์กับประเทศเพื่อนสมาชิกอาเซียนด้วยกันอีกด้วย
ครับใน วาระดิถีขึ้นปีใหม่นะครับกับผมก็ขอค่ายอาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ท่านนับถือนะครับได้ช่วยปกปักอภิบาลคุ้มครองทุกๆท่านนะครับให้ ประสบแต่ความสุขนะครับมีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์เดินทางใกล้ไกลก็ขอให้ปลอดภัยนะครับแล้วก็ประสบความสำเร็จและความปรารถนาทุกประการในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ครับ